สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกิฟสุวิชาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ Saitawan Clinic เหมือนเดิม วันนี้กิฟก็มาอัปเดตฟันกับคุณหมอนะคะ จัดฟันกับคุณหมอเนี่ยเข้าเป็นเดือนที่ 4 แล้ว แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ส่วนตัวความรู้สึกกิฟเนี่ยฟันมีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ มีการกระชับขึ้นแล้วก็เรียงสวยมากขึ้น ในตอนทำงานเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้มีผลอะไรต่อการทำงานเลย สบายมากชิลมาก เพราะว่ามันใส ส่วนการดึงยางเนี่ยตอนทำงานกิฟก็ดึงออกไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ว่าอาการปวดเนี่ยก็จะมีบ้างตอนดึงยางเป็นเรื่องปกติของการจัดฟันนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอไปดูดีกว่าว่าฟันกิฟมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง